ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนายนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วที่ผมได้บอกเทคนิคของ WYST ไป ซึ่งผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าคลิปวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคของเจ้า The fogborn จาก Pillar chase นะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น4หัวข้อนะครับ ก็คือ 1 skill 2 จังหวะในการใช้ skill แล้วก็ 3 วิธีทำให้ skill Foggy Stare ให้โดนบ่อยๆ แล้วก็ 4 ด่านที่ได้เปรียบและเสียเปรียบนะ ซึ่งเราจะมาดูที่ status กันก่อนนะครับ โดยจะมี speed อยู่ที่ 25 stamina อยู่ที่ 100 แล้วก็ damage อยู่ที่ 30 ครับเรามากันที่หัวข้อแรกกันนะก็คือ skill ซึ่ง The fogborn เนี่ยเขาจะไม่มี passive แต่เขาจะมีสิ่งติดตัวมาก็คือ stamina ของเขาจะลดไวมากๆเมื่อเทียบกับ monster ตัวอื่น และ The fogborn จะไม่มีเพลงประกอบตอนไล่ครับ เรามาดูอันนี้ skill แรกอย่าง Thunder Warp นะ skill นี้เมื่อใช้แล้วจะมีฟ้าผ่าลงมาตรงผู้เล่น ซึ่งจะไฮไลท์ผู้เล่นทุกคนเป็นเวลาแป๊บหนึ่ง และในระหว่างนี้ผู้เล่นจะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระด้วยความรวดเร็ว แต่จะไม่สามารถฟื้น stamina ในขณะนี้ได้ และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ Thunder Warp ก็คือเมื่อเราออกจาก Thunder Warp เราจะไม่สามารถโจมตีหรือใช้ skill ได้เป็นระยะเวลา1วิ ต่อมามาดูที่ skill 2นะครับ อย่าง Foggy Stare ซึ่ง skill นี้เมื่อใช้แล้ว The fogborn จะยืนอยู่แป๊บหนึ่งซึ่งระหว่างนี้ถ้าเกิดมีผู้เล่นมองเราเราจะเข้าสู่โหมดคลานพร้อมกับไฮไลท์ผู้เล่นที่มองเรา ซึ่งในระหว่างนี้ stamina เราจะลดช้าลงกว่าเดิม และเมื่อใช้ท่านี้ stamina ของผู้เล่นจะรีกลับจนเต็มทันทีเผื่อใครยังไม่รู้ว่า skill Fog ในระหว่าง skill Foggy Stare นี้ถ้าสมมติเราไล่คนอื่นอยู่ และดันมีผู้เล่นคนอื่นหันมามองเราตอนนี้เราใช้ท่า Foggy Stare พอดี ซึ่งผู้เล่นคนอื่นที่ว่าไม่ได้มองเราตัวเขาจะมืดลงเป็นระยะเวลาหนึ่งซึ่งระหว่างที่ตัวเขามืดเราจะไม่สามารถโจมตีผู้เล่นที่ไม่ได้มองเราได้ จนกว่าตัวเขาจะหายมืด แต่ผู้เล่นที่ถูกไฮไลท์ไว้จะสามารถโจมตีได้เลยมาหัวข้อที่2จังหวะในการใช้ skill ซึ่งในหัวข้อ2นี่ผมขอรวมหัวข้อ3วิธีทำให้ skill Foggy Stare โดนบ่อยๆไว้ด้วยนะ เพราะ2อย่างนี้ต้องมาคู่กัน เริ่มเกมมาเราควรใช้ท่า Thunder Warp เพื่อในการหาผู้เล่น หรือถ้าสมมติเราเห็นผู้เล่นโดนไฮไลท์แล้วก็ต้องเดินหาผู้เล่นจนกว่าจะเจอ และเมื่อเราเจอผู้เล่นแล้วหากเขากำลังทำ quest อยู่เราก็รอจนกว่าเราคิดว่าเขาจะหันมาหาเราจากนั้นเราก็ใช้ skill Foggy Stare เอาไว้ล่วงหน้า แล้วก็ไล่ผู้เล่นคนนั้นจนกว่าผู้เล่นคนนั้นเขาจะตาย และหากผู้เล่นหนีจนสถานะคาเราหมดเราก็ใช้ Thunder Warp ในการตามได้ โดยเราพยายามตามจนกว่าผู้เล่นคนนั้นเขาจะเหนื่อย และเมื่อเราฆ่าผู้เล่นได้แต่หาก skill Thunder Warp เรายังรี cooldown ไม่เสร็จเราก็ควรให้รี cooldown เสร็จก่อนแล้วค่อยๆหาผู้เล่นคนอื่นต่อ และเมื่อเวลาเจอผู้เล่นคนอื่นเราก็ใช้วิธีดักรอเหมือนกันทุกคน เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าผู้เล่นหันมาจะโดน skill Foggy Stare ได้โดยดีไม่ทันตั้งตัว และเนื่องจาก The fogborn เป็นหนึ่งในตัวละครที่เงียบที่สุดในเกมแล้วเราก็สามารถดักรอผู้เล่นได้โดยที่ผู้เล่นไม่ทันได้ตั้งตัวได้อย่างง่ายดาย หากเราเจอผู้เล่นที่ไม่ได้ทำ quest แต่เขาเดินอยู่เราก็สามารถ เดาได้ว่าเขาจะเดินไปทางไหน แล้วจากนั้นเราก็ไปดักรอเขาเอาไว้ล่วงหน้า แล้วพอเขา อยู่ใกล้เราเราค่อยเดินออกไปแล้วค่อยใช้ Foggy Stare ใส่เขาจะมีโอกาสโดน ท่านี้เหมือนกัน และสาเหตุที่เราควรดักรอผู้เล่นไว้เพื่อใช้ท่า Foggy Stare เป็นเพราะหากเราใช้ท่า Foggy Stare พลาดตัวละครเราจะ ยืนรอจนกว่าจะมีผู้เล่นมามองเป็นเวลาเต็ม ซึ่งมันประมาณ 4-5 วิซึ่งเราจะไม่สามารถทำอะไรได้จนกว่า จะครบเวลาที่กำหนด หรือหากมั่นใจว่าทางที่ผู้เล่นวิ่งมาทางที่เราอยู่ หากเรามั่นใจว่าเขาหันหน้ามาทางที่เราอยู่เราก็สามารถใช้ท่า Foggy Stare ได้ ก็จะมีโอกาสโดนเหมือนกัน
Spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
ต่อไปเรามาดูด่านที่ได้เปรียบและเสียเปรียบกันบ้างนะ ซึ่ง fogborn ข้อดีคือจะไม่มีด่านที่เสียเปรียบเลย แต่ข้อเสียก็คือจะไม่มีด่านที่ได้เปรียบด้วย เพราะ skill ของ The fogborn จะส่วนใหญ่จะเป็นการเคลื่อนที่หรือเป็นการ buff ให้ตัวเองมากกว่าการโจมตีตรงๆ มันเลยไม่มีด่านที่ได้เปรียบและเสียเปรียบนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะดักได้ถูกจุดที่ว่าผู้เล่นเขาจะไปกันหรือเปล่า แล้วก็อย่างหนึ่งตอนนี้ Pillar chase เขาอีเวนต์ฮาโลวีนแล้ว The fogborn เป็นตัวที่ว่าเก็บลูกอมอีเวนต์ได้ดีสุดในเกมเผื่อใครจะเก็บกันก็ใช้ Thunder Warp แล้วก็ไล่เก็บได้เลยนะง่ายๆ และณจุดนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ ซึ่งใครจะให้ผมบอกเทคนิคตัวต่อไป คอมเมนต์มาได้เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวตอนเนี้ยผมไปแล้วล่ะ บาย